สาขาวิชานิเทศศาสตร์ดิจิทัล มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา เราพร้อมที่จะสร้างสรรค์บุคลากรที่มีคุณภาพ ตอบสนองตลาดแรงงานทางด้านสื่อบันเทิง ข่าว โฆษณา และอื่นอีกมากมาย สาขาวิชานิเทศศาสตร์ดิจิทัล มีหลักสูตรการเรียนการสอนที่ทันสมัย ไม่ว่าจะเป็นกล้องความชัดระดับ สี่ เค กล้อง ดี เอส แอล อาร์ ไฟสตูดิโอ ให้นักศึกษาได้นำไปใช้ในการฝึกฝนทักษะ มีบุคลากรที่มีความสามารถ สามารถสร้างความรู้เพื่อนักศึกษาเท่าทันสื่อในโลกปัจจุบัน สาขาวิชานิเทศศาสตร์ดิจิทัล มีกิจกรรมให้นักศึกษาได้ฝึกประสบการณ์ นำความรู้ที่ได้จากการเรียนมาใช้ปฏิบัติ อาทิ กิจกรรมนิเทศปล่อยของที่ให้นักศึกษารังสรรค์รูปแบบกิจกรรมด้วยตนเอง สร้างการทำงานเป็นทีม การติดต่อประสานงาน และกิจกรรม ซี เอช อาร์ ที่ให้นักศึกษาได้สร้างประโยชน์ให้แก่สังคม เอาล่ะครับ ถึงเวลาที่จะมาสร้างประสบการณ์ใหม่ๆไปพร้อมกัน ที่สาขาวิชานิเทศศาสตร์ดิจิทัล ที่นี่ครบ จบในที่เดียว